ครับ วันนี้มารีวิวรีวิวปืนนะครับผม ปืนโบราณนะครับ ขนาดเจ็ด ขนาด เจ็ดจุดหกห้า มิลลิเมตรนะครับ หรือว่าจุด .32 นะครับ
โอ้ย
นี่ครับ
เดี๋ยว
อันนี้ปืนทะเบียนนะครับ ผมมีทะเบียน นี่ครับผม ขึ้นสไลด์ให้ดูครับ ปืนโบราณ สี่สิบห้าสิบ ปีแล้วครับ แต่ แต่ถ้าสับออกออกทุกนัดนะครับผม นี่ครับเราค้างสไลด์ให้ดูครับผม นี่ครับลำเพลิง
ทะเบียนช่วงที่โอ้ยทะเบียนโอ้ยตา
นี่ครับนี่ปืนทะเบียนนะครับ อาจจะมองไม่เห็นนะครับ แต่มีทะเบียนมีเล่มมีใบหมดนะครับ
อืม เป็นทะเบียนโอ้ย
นี่ครับ ปืนทะเบียนนะครับ ปืนโบราณเอามาให้ดูนะครับนี่ เนี่ยเอาสไลด์ลงค่อย แล้วก็
วัตถุ
นี่ครับ
วัตถุได้ซื้อแล้วไอ้ล้านหนึ่งไหม
นี่ ลำกล้องนี่เป็นเกลียวหมดนะครับลำกล้อง นี่ครับปืนโบราณหายากครับ ขนาดเจ็ด
เบอร์ทะเบียนบอกตำรวจอยากซื้อ
อันนี้ปืนถ่ายในบ้านนะครับ ถูกกฎหมายมีทะเบียนมีเล่มมีใบหมดนะครับ ครับ เหล็กนะครับ ไม่ใช่พลาสติก
เบอร์ทะเบียนเวียดนี่โอ้ย
นะครับปืนทะเบียนนะครับ นี่อันอันนี้ เราง้างมาอย่างนี้ก็ได้ครับ นี่ ห่างสักหน่อย เพื่อไม่ให้ นก เพื่อไม่ให้นกด่านะครับ นี่ครับลูกปืน
ลูกในเจ็ดอืมมันลูก
นี่ครับใครเข้ามา <laughs> อาจจะมาปล้นบ้านหลังนี้คิดผิดคิดถูกนะครับ อาจจะโดนกระบอกนี้ตอกหัว
ปืนทะเบียนโอ้ยตาย
ปืนทะเบียนนะครับ นี่ครับผม
กดล้อมึงดีโอ้ยตาย
นี่ครับพก ขนาดพกซ่อนนะครับ นี่ขนาดฝ่ามือ
เดี๋ยวเขาขอซื้อนะ สองแสนบาทนี่ผม
เหล็กนะครับเนี่ย
ยูเอสเอ นี่
เหล็กนะครับ นี่ครับผมดูชัดๆทะเบียนนะครับ นี่รู
เอาทะเบียนให้มึงนะชัวไทยโหด
ป้องเลยมาก ครับผม โอเค